ผอ.พบผู้ปกครองนัดพิเศษนะครับในช่วงของการแข่งขันกีฬาวันนี้จะให้ทุกท่านได้พบกับครูผู้รับผิดชอบและก็โค้ชผู้ควบคุมทีมต่างๆที่จะได้มาพูดให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็พี่น้องแฟนเพจกองเชียร์ของเรียนบ้านดอนกอกไปร่วมเชียร์กีฬาด้วยกันจะให้คุณครูสัตวัฒน์นะครับผู้ที่จะเป็นโค้ชคอยดูแลนักเรียนเนี่ยได้ชี้แจงนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันที่จะได้เชิญพ่อแม่พี่น้องไปร่วมชมร่วมเชียร์ในประเภทการแข่งขันของโรงเรียนบ้านดอนกอกของพวกเราครับ
ครับสำหรับนะครับกีฬาเครือข่ายหนองบัวระเวนะครับจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 6 นะครับมกราคมนี้ วันที่ 30 นี้มีแชร์บอลนะครับวอลเลย์บอลชาย แล้วก็แชร์บอลป .4 ถึงป .6 ครับสำหรับวันที่ 1 เป็นเปตองนะครับจะตัดสินเลยในวันเดียวนะครับ เปตองหญิงและชายครับ วันที่2นะครับฟุตซอลอนุบาล เซปักตะกร้อชาย ฟุตซอลป .1 ถึง 3 แล้วก็ฟุตบอล 7 คน นะครับรวมถึงวอลเลย์บอลหญิงด้วยครับ วันที่4นะครับเป็นกีฬานะครับ แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ 6 ก็เป็นวิ่งเปรี้ยวอนุบาล แล้วก็เป็นขบวนพาเหรดครับสำหรับตารางนะครับ ผมจะเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันเพื่ออัปเดตนะครับ เพื่อ นักเรียนจะเข้ารอบผมก็จะได้อัปเดตไปยังกลุ่มของโรงเรียนครับ
สมรรถนะสมรรถภาพของลูกหลานเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาฟังจากคุณครูวิทูลนะครับผู้ควบคุมทีมโดยรวมว่าลูกหลานเราเนี่ยมีพละกำลังเป็นยังไงอะไรต่างๆให้ผู้ปกครองได้ฟังกันครับเรียนเชิญครูวิทูลครับ
สำหรับ ร่างกายและก็ความพร้อมของนักกีฬา ของพวกเรานะครับ พอได้รู้ว่าจะมีการแข่งขันกีฬาเครือข่ายแล้วก็เริ่มแบ่งประเภทกีฬานะครับจัดตัวนักกีฬาแบ่งนักเรียนแต่ละประเภท ซ้อมนะครับซ้อมให้หนักนะครับแล้วก็ เรื่องของอาหารการกินนั้นพร้อมร่างกายนักกีฬาพร้อมซ้อมหนักซ้อมดี ได้ทำการซ้อม ด้วยโค้ชที่มีความรู้ความสามารถและฝีมืออันยอดเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ พวกเราเต็มที่ประเภททุกกีฬาครับท่านผอ.ครับ
เต็มที่ทุกประเภทกีฬานะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ การเดินทางนะครับอาหารการกินหรือการนัดหมายต่างๆนะครับสำหรับคลังเสบียงของพวกเราเรียนเชิญครูสารตำบลครับ
นะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่เราจะได้มาพบปะก่อนที่เราจะออกไปแข่งขันนะคะแข่งขันกีฬาเพื่อแสดงถึงศักยภาพของนะคะซึ่งปีนี้เราจะจัดอย่างอลังการนะคะแล้วก็เราจะไปกินขนมจีนนะคะขนมจีน อร่อยอร่อยนะคะโดยฝีมือแม่ครัวของเรานะคะนอกจากอาหารที่มีประโยชน์นะคะก็อยากจะขอความร่วมมือกับผู้ปกครองนะคะถึง ขนมนมเนยนะคะน้ำดื่มที่ผู้ปกครองอยากจะ ให้ สมทบกับโรงเรียนนะคะก็เชิญชวนนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะถ้า ผู้ปกครองมีน้ำใจน้ำจิตนะคะเป็นสายทานน้ำใจให้ลูกนักเรียนของเรานะคะ การแข่งขันกีฬาก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าที่ขอความร่วมมือก็คือวันที่ 6 นะคะเราจะไป ช่วยกันนะคะเป็นพลังใจให้กับลูกๆนักเรียนของเราค่ะ
ในการแข่งขันกีฬาเครือข่ายโรงเรียนหนองบัวระวีนะคะ จะเริ่มมื้ออื่นค่ะ ขอเชิญชวนผู้ปกครองนะคะ ร่วมเชียร์ให้กำลังใจลูกหลานของเฮาเหมือนทุกปีนะคะ ให้อุ่นหนาฝาคั่ง เดี๋ยวไปทางใดเห็นแต่บ้านดอนกอกเป็นตานาอุ่นใจคักค่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ ในวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคมค่ะ ขอเชิญคณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ที่มีเสื้อกีฬาตัวใหม่นะคะ ขอความร่วมมือค่ะ ร่วมเดินขบวนพาเหรดนะคะ ให้มันโก้คัก อลังการกว่าบ้านเมืองอื่นค่ะนะคะ ส่วนผู้ปกครองคนอื่นๆนะคะเขาก็ไปให้กำลังใจ บุตรหลานของเขานะคะ ดังคือทุกปีนะคะทุกปีก็มีแต่ดอนกอกนี่แหละเนาะกองเชียร์หลายๆปีนี้ก็หวังว่าผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองทุกท่าน คงให้ความร่วมมือและก็สนับสนุน ไปเป็นกำลังใจให้บุตรหลานของเขาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
และก็สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจจากผู้ปกครองกำลังใจจากกองเชียร์ที่จะนำสิ่งต่างๆมาสมทบกันไม่ว่าอาหารการกินนะครับไม่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาร่วมเป็นกำไรไม่มีก็มานั่งร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมกันเป็นกำลังใจให้ลูกหลานช่วยกันนะครับเป็นสิ่งที่พวกเราออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปแสดงศักยภาพไปแสดงพลังของเราร่วมกันฉะนั้นแล้วเรียนเชิญพี่น้องนะครับตามรายละเอียดตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปแล้วก็รวมพลังกันวันที่6นะครับวันศุกร์ที่6ธันวาคมวันนี้รายการผอ.พบพี่น้องนะครับแฟนเพจก็คงพบแต่เพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันนะครับวันพรุ่งนี้ที่สนามแข่งขันที่ชุมชนหนองบัวระเวนะครับมั่นใจปลอดภัยแล้วก็มาแสดงพลังเชียร์เต็มร้อยร่วมกันครับวันนี้ขอบคุณมาอย่างทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ